ของเขาหน่อยแล้ว สาบานได้เลยว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขาตั้งใจร้องเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังจริงๆนะฮะครับ สาบานได้เลย
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้แม่บังอ่อนอย่างอ่อนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาว สาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ ต่อให้ฉันมองสาวงามมากมาย หัวใจฉันแกร่งดังภูผา ขนาดพบเจอดารา เล่นหูเล่นตาฉันยังไม่สน แค่สาวหน้ามนเมื่อคนวันก่อน ที่เจอนั้นเป็นแค่เพื่อนกัน ขนาดแค่ฝันฉันยังไม่กล้า เพราะว่าหัวใจฉันมีแต่เธอ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอย่างอ่อนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาว สาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ ขนาดนางงามฉันยังไม่มอง นางฟ้าจ้องตาฉันยังไม่สน ผู้คนมากมายไม้ควงดารา แต่ว่าใจฉันนั้นมีแต่เธอ สี่ห้องดวงใจฉันให้เธอหมด จวบจนที่ใจยิ่งสิ้นชีพวาย เธอคนเดียวที่จะข้องเกี่ยว ใจเดียวดวงนี้ฉันมีแค่เธอ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอย่างอ่อนยังไง หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาว สาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะฮะ รู้สึกตื้นตันมากที่ ร้องได้อาจจะผิดเพี้ยนบ้างเล็กน้อย แต่ยังร้องได้ถูกต้องก็ถือว่าดีใจมากๆแล้วนะฮะท่อนฮุกสุดท้ายนี้อยากร้องด้วยกันไหมฮะ พร้อมนะฮะ พร้อมนะฮะตอนนี้ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้แม่บังอ่อนอย่างงดไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ สาบานต่อหน้าครูบายกนิ้ว พนมมือหากผิดสัญญาให้ฟ้าผ่า ครับ พี่ต้นคุณ
ไม่ยกไม่ยกไม่ยก
ผมไม่ได้คิดเพลงนี้ฮะพวกเขาขอให้ร้องเพลงนี้
จริงเหรอ
คุณคิดว่าผมเขินไหมครับตอนนี้ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอ มาก่อน ครับผม
พอเนาะ ใช่ไหมสาบานได้ว่าเพราะเลยนะ น่ารักแล้วเดินออกไปฟ้าผ่าหมดทุกคนเลยนะ
ครับผม อาจจะไม่เหลือเลยฮะที่ตรงนี้ครับผม
โอเค วันนี้สนุกมากๆเอาเจมส์จีฝากเลยขายของเต็มที่
ครับ ครับผมก็อย่าลืมนะครับสำหรับตอนนี้ก็เรียกว่า 11 ปีแล้วนะครับกับเมจิบัลแกเรียนะครับที่อยากจะส่งต่อสุขภาพดีๆนะครับให้กับทุกๆคนเลยยังไงก็อย่าลืมทานเมจิบัลแกเรียเป็นประจำทุกๆวันนะครับรับรองว่าสุขภาพดีแน่นอน
ค่ะ จ้าปรบมือด้วยค่ะ
ครับผม
แล้วละครจันทร์อังคารนี้
อ๋อใช่ฮะจันทร์อังคารนี้นะครับ
พี่เห็นไตเติ้ลนะ
ครับ
ไปก็คือไปถึงรุ่นพี่นัทมีเรียแล้วนะ
ใช่ครับวันจันทร์อังคารนี้ก็เป็นพี่นัทมีเดียเรียบร้อยแล้วครับ
เอ้ย
มีหลากหลายรุ่นนะฮะ ครับ สงสารครับทุกคนสงสาร
สงสาร
แต่ชีวิตมันรันทดนิดนึงฮะ แต่ว่าอ๋อก็สู้ๆนะฮะ สู้ๆครับ
อยากไปซื้อดื่มซื้อ drink มากเลย
ครับ
อยากไปแบบเอามะตูมออกแล้วเดี๋ยวพี่ไปค่ะ ติดตามด้วยนะคะน้องหุ่นรอบเธอนะคะจันทร์อังคารนะคะเอาล่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้น้องเจมมา มอบเขาเรียกว่าอะไรมานำเสนอสิ่งดีๆให้ก็อย่าลืมซื้อนะคะทั้งแบบขวดแล้วก็แบบถ้วยนะคะสำหรับโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยที่แมคโครลาดพร้าวมีขายให้กับทุกๆคนนะจ๊ะโอเคเอาละค่ะก่อนจากกันไปนะคะก็คือขอเรียนเชิญนะคะคุณอภิสิทธิ์ธีรภาพรุ่งโรจน์นะคะรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายขายตัวแทนจากฝั่งเมจิขึ้นมามอบของที่ระลึกให้กับน้องเจมส์จิขอเสียงปรบมือค่ะ
ครับ
ก็คือหลอกกินกันไม่ลงเลยนะคะ ผู้บริหารแล้วก็พรีเซนเตอร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะทั้งสองท่านยังอยู่บนเวทีนะคะ ยังอยู่บนเวทีนะคะ ท่านต่อไปนะคะ เรียนเชิญคุณธัญนันท์ชัยเดชนะคะ ตัวแทนจากทาง CP Meiji นะคะ เรียนเชิญขึ้นบนเวทีเลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวแทนจาก ฝั่งแมคโครนะคะ คุณวิสานางกุลรัตน์นะคะ คุณปณวิทย์ปฐมวัฒนานุรักษ์นะคะ คุณพรนิตาจิรานุสรกุลค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ คุณธนวัฒน์ลิมปะวุฒิพงศ์ตัวแทนจากทางแมคโครเสียงปรบมือด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวช็อตแรกเรายังไม่ถือ prop นะคะ ให้เห็นความสวยความหล่อทุกท่านนะคะ กับพรีเซนเตอร์ หนึ่งเดียวของเรานะคะ น้องเจมส์จินะคะ 11 ปีแล้วนะคะ เรามาฉลองสิ่งดีๆที่เบิ้ลความสุขไปด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ มาที่อีกช็อตหนึ่งนะคะ อันนี้เรามี prop เล็กน้อยนะคะ ฉลองสิ่งดีๆ ที่เบิ้ลความสุขไปด้วยกันนะคะ กับทางโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย 11 ปี และในที่แห่งนี้นะคะแมคโครลาดพร้าวนะคะ โอเคครับ สวยงามครับขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านเลยผู้บริหารจากฝั่ง CP เมจินะคะ ผู้บริหารจากทางแมคโครลาดพร้าวนะคะ ขอบคุณน้องเจมส์จิรายุและก็แฟนๆทุกคนที่อยู่ณที่นี้ด้วย น้องเจมส์พักก่อนละกันแฟนคลับรอหรือพักก่อนนะคะแฟนๆรอเจอกันได้เหมือนเดิมเนาะเราเป็นธรรมเนียมกันอยู่แล้วนะคะ